เอาแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เจอสูตรเด็ดแม่ครัวผมอีกแล้วครับพี่น้อง คิดหยังบ่ออก ตำคือเก่าพี่น้อง นี่ ตำหยังเตี้ย แม่ครัว สิตำมั่วพี่น้องตำมั่วแซ่บๆ อ่ะทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อครับ อยู่กับสุดทองดีคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง นี่ สูตรเด็ดแม่ครัวพี่น้องสูตรเด็ดแม่ครัว โอ้ ใส่ปลาแดกลงไปแล้ว นี่แถมน้ำปลาน้ำพร้อมพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ย ฟังเสียงโคกก็เป็นตาแซ่บแท้ คูดีคูดี มีหยังยอ ใส่ไป ว้าว นี่ น่ากินแล้วพี่น้องน่ากินแล้ว แซ่บแน่นอน สูตรเด็ด ต้องมีกุ้งมีหมึกพี่น้องนี่ ใส่ลงไป มั่วกันเข้าไปพี่น้อง กุ้งหมึก ยอ รับรองว่าแซ่บแน่นอนเพิ่นว่า ซิมมึงดู
พอ
โอ้ นี่พี่น้อง หน้าตาเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บคัก อืม ฟังเสียงขูดครกอุ้ย สุขูดหลาย เข็ดแข้วว่ะ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง นี่